ป๊บหนึ่งคือหุ้นร่วงแบบ
อืม
ยับเลย เพราะว่ามีมีประเด็น
ก็ทำให้ AURA ที่ดูดี แต่ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าราคาทองที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่
เอ่อส่วนอีกอันหนึ่งก็ผมว่าน่าสนใจเฉยๆนะครับ คือ MGI เนี่ยเห็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ อันดับก็ เจ็ดแปด ได้นะฮะคุณ
อืม
ชาลอตกับคุณอิงฟ้าเนี่ยขายหุ้นหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ผมว่าน่าจะเป็น sentiment เชิงลบพอสมควรเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้ถือเยอะมากนะ แต่อย่าลืมว่าเป็นเหมือน key person เลยว่าเป็นคนที่ทำ
ใช่
branding ตัว MGI ขึ้นมานะครับพอขายหุ้นแบบนี้คิดว่า sentiment อาจจะมีความผันผวนเหมือนกัน ก็ใครที่มีเทรดเก็งกำไรตัวนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็หุ้นช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่มีเข้าไปซื้อสบายเนี่ย
อืม
คือจังหวะไม่ค่อยดีเลยนะ ถาจำได้ตอนก่อนจะซื้อสบายเนี่ย
อื้ม ใช่ๆ
และอีกแป๊บหนึ่งคือหุ้นร่วงแบบ
อืม
ยับเลย เพราะว่ามีมีประเด็นภายในอยู่ตอนนั้นนะฮะ ก็เอ่อหลังๆมาหุ้นก็เริ่มไม่ค่อย perform เท่าไหร่แล้วนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวดูกันวันนี้ว่าจะมีความผันผวนไหมนะครับ ใครที่มี position อยู่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าจุดหนึ่งที่ MGI เขาโดดเด่นก็คือการที่เขาให้ Miss Grand นี่แหละมาช่วยในการขายของมาช่วยในการโปรโมทสินค้ามารายการหรือว่าพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับก็แล้วก็เขาจะ return ด้วยการที่ให้ถือหุ้นนี่แหละเป็นเป็นผลตอบแทนหนึ่งที่ทำให้จูงใจให้ Miss Grand ทุกคนก็คือค่อนข้าง active ในการสร้างรายได้ให้กับบริษัท การขายหุ้นทิ้งแบบนี้มันก็น่าจะน่าจะเป็นประเด็นเรื่องอาจจะมีการย้ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องต้องติดตามกันต่อแต่ว่าอย่างที่ไบร์ทบอกสองคนนี้ก็เป็น key person ที่ทุกคนน่าจะเห็นตามหน้าข่าวค่อนข้างเยอะ ถ้าออกไปหรือว่าหายไปแบบนี้ก็น่าจะกระทบในเชิงลบพอสมควรนะครับโอเค ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมี สาม ตัว ก็พอดีจะมีประเด็นอย่าง STECON เนี่ยก็เราอัปเกรดจาก Hold มาเป็น Buy นะครับ แล้วก็เชื่อว่าราคาหุ้นที่มันร่วงค่อนข้างหนักที่ผ่านมาเนี่ย มันรับรู้ทุกอย่างไปเรียกว่าครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ประกาศกำไรสุทธิของทั้งปีเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้าน ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีสามรายการพิเศษที่เข้ามาพอเรียกว่าทำให้ภาพรวมๆเนี่ยดูแย่ก็คือ หนึ่ง เรื่องของต้นทุนก่อสร้างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเรื่องของที่โครงการหนองบอนนะครับ มีการจะเรียกว่าต้นทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นบวกบวกกับมีการปรับปรุงสายสีชมพูกับสายสีเหลือง เพราะว่าถ้าจำได้ช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยออกมาพอสมควรเลย ก็มีการปรับปรุงพวกนี้ก็เป็นต้นทุนเข้ามานะครับ แล้วก็มีการตั้งสำรองหมื่นพันล้านบาทสำหรับโครงการ ซี เอฟ พี ของทางท็อปนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าทำให้เรียบร้อยไปเลย อันที่สามก็จะมีคอนด้อยค่าคอนโดประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน ก็รวมๆเนี่ยก็ทำให้เป็นขาดทุน สองพันสี่ร้อย ล้าน แต่ว่าตรงนี้ margin เนี่ยมันออกมาเป็นติดลบเลย เพราะว่ามี impairment พวกนี้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูรวมๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับ concern ต่างๆที่เรา เคยกังวล เคยมองว่ามันจะมาเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็น STECON ก็ตัดสินใจที่จะทำทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เลย book ทุกอย่างไปอันเนี้ยจากนี้ไปนะครับเราก็เชื่อว่า Margin หรือว่าธุรกิจต่างๆ มันน่าจะกลับมาที่ปกติละนะครับ ก็ มีการปรับประมาณการขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของ Margin ที่เคยกังวลเรื่องต่างๆเนี่ยก็หายไป ปรับ Margin ขึ้นมา ปรับนู่นปรับนี่ขึ้นมาก็ปรับประมาณการขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านะครับ ก็ภาพรวมๆก็เลยเชื่อว่าราคาที่มันลงมาหนักๆเนี่ยรับรู้ทุกอย่างไปแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างปีนี้เราเชื่อว่าเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยรัฐเองก็ยังเป็นตัวหลักในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่เนี่ยก็จะมีการลงทุนพวก infrastructure ค่อนข้างเยอะ รับเหมาก็จะเป็นกลุ่มที่เราค่อนข้างชอบปีนี้นะครับ ก็เลย เปลี่ยนคำแนะนำจากถือมาเป็นซื้อนะครับสำหรับ STECON ด้วยราคาที่มันลงมาเยอะแล้วก็upside มากเนี่ยราคา target ใหม่ของเราจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง บาทนะครับ ก็ถือว่ามี upside เยอะพอสมควร แล้วการรับรู้ข่าวร้ายไปหมดแล้ว ก็เลยเชื่อว่าเป็นโอกาสในการกลับเข้าไปซื้อตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็นตัว top pick ตัวหนึ่งกลับขึ้นมาสำหรับตัว STECON นะครับ อีกตัวจะเป็น AURA นะครับ เห็นว่าน่าสนใจดีตรงที่ว่ากำไรไตรมาสที่ สี่ เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบ ล้านนะครับ บวกเยอะเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ สูงกว่าเราแต่ตลาดคาดนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของราคาทองที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย มันก็มีการทำมีลักษณะของ trading อะไรค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็การเพิ่มขึ้นของสาขาของทองมาเงินไปเนี่ย หรือว่าการจำนำของเขาเนี่ยก็จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยดีขึ้นมาด้วยนะครับ ธุรกิจตัวฝากขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ภาพรวมๆของ activity ของการซื้อขายทองเนี่ยมันเยอะขึ้น การจำนำก็มากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ AURA ที่ดูดี แต่ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าราคาทองที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบกับ operation ของ AURA ขนาดนั้น เพราะว่าธุรกิจของเขาเขาจะพยายามเน็ตในแต่ละวันให้มันให้มันจบไปโดยที่เขาไม่อยาก take ความเสี่ยงนะครับ เขาจะไม่อยากที่จะถือทองมันเป็นความเสี่ยงว่า ต้องมาลุ้นราคาทองวันต่อวันอะไรอย่างนี้เขาจะไม่ทำเขาจะปิด position ทองในมือทุกอย่างเนี่ยให้มันจบเป็นวันๆไป อันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่พอแต่ธุรกิจด้วยความที่ทองมันคึกคักเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจมันดีขึ้นด้วย แล้วก็เขาขยายสาขาเพิ่มขึ้นด้วย ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ AURA กำไรกลับขึ้นมาดีนะครับต้องยอมรับว่ากลยุทธ์การตลาดแล้วก็ประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากในช่วงที่ราคาทองมันผันผวน ไตรมาสสี่มันมันไม่ใช่ขึ้นอย่างเดียวมันก็จะมีช่วงที่ลงด้วยอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ยัง manage ได้ค่อนข้างดี ก็เลยมองว่าอนาคตเนี่ยเชื่อว่าธุรกิจเขาจะไปต่อได้ดี แล้วภาพรวมๆของทองยังเป็นในเชิงของขาขึ้นในปีนี้อยู่นะครับก็เลยมอง สองพันยี่สิบห้า AURA ก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะ perform ได้ดีอยู่ เขาก็มีการจ่ายปันผลด้วยนะครับ ศูนย์จุดสี่สอง บาทต่อหุ้น เอ็กซ์ ดี สามสิบ เมษายนนะครับนี่ก็จะ ภาพรวมๆก็เลยค่อนข้างจะโอเคที่ว่าธุรกิจก็ดีแล้วก็จ่ายปันผลให้ด้วยนะครับเรายังแนะนำซื้อนะครับก็ target price สิบหกจุดหก บาทนะครับก็เป็นตัวเล็กๆแต่ว่าดูแล้วมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วงตลาดผันผวนแบบนี้ อีกตัวจะเป็น CPN นะครับเพราะว่า CPN นี่ก็ประกาศกำไรออกมาเกือบๆ สี่พัน ล้านเนี่ยมันลดลง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ว่าถ้าไม่รวมรายการพิเศษเนี่ยจริงๆจะกำไรที่ สี่จุดสอง พันล้านก็ถือว่าโตขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ค่อนข้างโอเคนะครับมีการจ่ายปันผลด้วย สองจุดหนึ่ง บาทต่อหุ้น yield ก็เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ ดี สิบเจ็ด มีนานี้ก็ yield ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าอัปเดตในธุรกิจเนี่ย occupancy ของห้าง community mall เนี่ยก็ดีนะครับก็เพิ่มเอ่อก็ก็ยังดีอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งปีก็อยู่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหนือกว่าช่วงโควิดแล้วนะครับก็ถือว่า ไปได้ค่อนข้างโอเคส่วนของ Office เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับ occupancy ขึ้นมาเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โรงแรมเองก็เพิ่มขึ้นด้วย occupancy ก็เป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยโดยภาพรวมๆจะเห็นว่าตัวการเช่าอะไรต่างๆเนี่ยของ CPN เนี่ยดีขึ้นทุกยูนิตเลยนะครับส่วนของที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะมีสองโครงการของคอนโดใหม่แล้วก็สองโครงการของบ้านเดี่ยวใหม่ที่จะเปิดด้วยก็ทำให้การเพิ่มยอดขายตรง residential ของเขาจะดีขึ้นก็เป็นสัดส่วนที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นสำหรับ CPN ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับนั้นเนี่ยด้วยธุรกิจที่มันดีขึ้นเรื่อยๆของทุกทุกยูนิตเลยก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับก็เป้าหมายราคาก็แปดสิบสามนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราชอบนะครับสำหรับกลุ่มนี้ ครับผม โอเค